ครับผมสวัสดีครับบ่าวสงกรานต์ครับ พอดีมื้อนี้มีเรื่องสิมาแจ้งพี่น้องนะครับเนาะสำหรับพี่น้องอยู่ทางไทยเนาะที่กำลังสิเดินทางมาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลครับ พอดีข้อยเบิ่งทางเพจเห็นเพิ่นแจ้งประกาศเนาะแล้วก็มีคน ทักเข้ามาถามผมคือกันว่าทาง ที เอ ซี นี่เลื่อนการบินออกไปโดยบ่มีกำหนดนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิมาเว้าประเด็นเรื่องนี้ครับ โอ้กล้อง มันย้อนแสงว่ะพี่น้อง สงสัยมันย้อนแสงมาหามุมก่อน <coughs> หามุมก่อนครับ พอดีกล้องย้อนแสงเนาะ เพิ่งเลิกงานมาพี่น้องเปิดเป็น เห็นเพิ่นลงในเพจในหยังพอดีเนาะประกาศ เลื่อนการบินออกไปโดยบ่มีกำหนดครับ เดี๋ยวผมมาอ่านประกาศของ ที เอ ซี ก่อนนะครับเนาะ ด้วยฝ่าย ที เอ ซี ได้รับการประสานจากฝ่ายกงสุลสถานเอกอัครราชทูต อิสราเอล ประจำประเทศไทยว่าขณะนี้ยังไม่สามารถออกวีซ่า ให้กับแรงงานที่เดินทางไปทำงานประเทศอิสราเอลในช่วงเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ ดังนั้นฝ่าย ที เอ ซี จึงขอแจ้งเลื่อนการเดินทาง ของแรงงานที่จะเดินทางในวันที่ ห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกไปโดยไม่มีกำหนด เมื่อทางฝ่ายกงสุลสถานเอกอัครราชทูต อิสราเอลประจำประเทศไทยสามารถออกวีซ่าได้ แล้ว จะแจ้งกำหนด วันเดินทางไปทำงานในอิสราเอลให้แรงงานทุกคนทราบในโอกาสต่อไปนะครับเนาะ ประกาศฉบับนี้ประกาศออกมา <coughs> น่าจะเป็นของกลุ่มที่ใกล้สิบินทางหรือเดินทางออกมาอิหยังซี้เนาะ ที่เพิ่นส่งเข้ามาหาผมเนาะพี่น้องทางไทยนี่แหละที่กำลังสิบิน ส่งเข้ามาหาผมว่าอั่นเขาบ่สามารถออกวีซ่าให้ได้บ่ครับหรือว่าอิหยัง เป็นหยังคือบ่สามารถออกวีซ่าให้ได้นะครับเนาะ ซึ่งผมไปเห็น คนที่คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งมาเนาะ อันนี้เป็น น่าสิเป็นข้อมูลข้อความจาก ทางด้านกงสุลเนาะที่เพิ่นปล่อยออกมาว่าสาเหตุมันเป็นอิหยังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิอ่านให้ฟังครับ <coughs> เอกอัครราชทูต <coughs> จะปิด ให้บริการด้านกงสุลนะครับเนาะคือเขาปิดนะครับ งานหนังสือเดินทางนี่อันนี้ก็บ่สามารถเฮ็ดได้นะครับ งาน ตรวจ ลงตราอันนี้ก็บ่สามารถเฮ็ดได้ งานสัญญาและ นิติกรบ่ และงานบัตรประชาชนเป็นการชั่วคราวนะครับเนาะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึงวันที่ สี่ พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจาก สถานเอกอัครราชทูตอยู่ระหว่างย้ายที่ทำการนะครับ ทั้งนี้หากท่านต้องการความช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉินหรือเร่งด่วนสามารถติดต่อโทรศัพท์ ฮอตไลน์หมายเลขนะครับเนาะอันนี้หมายเลขเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นมาให้เด้อถ้าผู้ใดอยากได้ โดย สถานเอกอัครราชทูตขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้นะครับเนาะหมายความว่าจั่งใดครับ หมายความว่า ช่วงนี้ช่วงนี้คือ สถานทูตปิดการทำงานนะครับเนาะเนื่องจากเพิ่นย้ายที่ทำงานนะครับเนาะบ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องบ่ต้องตกใจ ว่าอั่นโอ้มันสิโอ้มันเลื่อนออกไปโดยบ่มีกำหนดหรือว่าอิหยังจั่งซี้เนาะคือว่าช่วงนี้ตอนนี้เพิ่น ย้ายที่ทำงานนะครับย้ายที่ทำการจากหม้องหนึ่งไปอีกหม้องหนึ่งจั่งซี้นะผมก็บ่แน่ใจคือกันเนาะเพิ่นเขียนมาไว้ส่ำนี้ ผมก็บ่นี่คือกัน แต่ว่าคิดว่าน่าน่าจะบ่โดนครับน่าจะบ่โดนเพราะว่าเพิ่นเขียนไว้ว่า วัน ที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับถึงวันที่สี่พฤษภาประมาณนี้ครับประมาณนี้ คนที่กำลังสิบินมาก็ บ่ต้องบ่ต้องตกใจเนาะครับเนาะ บ่ต้องตกใจ แต่ว่ามันก็น่าใจหายคือกันเนาะครับมันก็น่าใจหายคือกันผมเข้าใจเลยเดะเข้าใจ คนที่กำลังสิบินมาทำงานนี่แหมคนกำลังสิบินมาทำงานได้มื้อแล้วได้อันนี้แล้วนี่กำลังสิบินมาทำงานนี่ส่ำ ส่ำถูก อั่น ปล่อยถิ้มนะ เข้าใจความรู้สึกครับเข้าใจแต่ว่าใจเย็นเย็นนะครับใจเย็นเย็นรอไปก่อนอันนี้แค่เป็นการประกาศออกมาจาก ทางกรมแรงงานซื่อซื่อเนาะครับเนาะแต่ว่าเขาก็เอาคนงานคือเก่าครับเอาคนงานคือเก่าอยากได้คนงานคือเก่าคนงานก็ ขาดแคลนนะครับ ทางประเทศอิสราเอล คนเก่าก็อยากกลับบ้านคนใหม่ก็อยากมาอิหยังจั่งซี้เนาะคือกันครับคือกันอ่าก็สิประมาณนั้นล่ะเนาะครับเนาะจั่งใดก็ ถ้าทาง ที เอ ซี หรือว่าทางกรมแรงงานแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแค่ข้อมูลที่ผมพอสิรู้พอสิอิหยังก็พอสิได้ออกมาเว้าให้พี่น้องฟังนะมันยังบ่ทันได้เป็นข้อมูลที่คิดว่าสิได้บินร้อยเปอร์เซ็นต์อิหยังซี้เนาะมันบ่ได้เกี่ยวกับการบินเป็นแค่ เป็นแค่มื้อที่เขาย้ายการทำการทำงานแล้วสิเปิดมื้อใดแค่นั้นเองแต่ว่าเรื่องที่พี่น้องสิได้บินมามื้อใดนั้นต้องท่าเบิ่งทางกรมแรงงานเนาะว่าสิจัดเที่ยวบินให้ได้มื้อใดสิได้บินเร็วที่สุดอิหยังจั่งใดมื้อใดเนาะครับเนาะถ้าทางกรมแรงงานแจ้งประกาศออกมาอีกเทื่อหนึ่งก็ ฝากติดตามข่าวเรื่อยๆนะครับติดตามข่าวเรื่อยๆจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคนที่ สิเดินทางมาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลเนาะครับเนาะ รอสักครู่นะครับรอสักครู่ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆคิดว่าได้บินอยู่นะครับได้บินอยู่ได้บินแท้แน่นอนล่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิตอนใด ก็ท่าทางกรมแรงงานแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะครับสำหรับการแจ้งข่าวของบ่าวสงกรานต์เนาะออกมาแจ้งข่าวมาบอกพี่บอกน้อง ครับผมก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะ ออกมาแจ้งข่าวพี่ข่าวน้อง เป็นคลิปสั้นๆส่ำนี้แหล้วเนาะจั่งใดก็จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม